สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รัก และกะ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึง มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวสวนบักบวบเหลี่ยม สวนบักบวบเหลี่ยมนะครับ ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง และกะผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม ให้กับช่องหมอลำเทิงนะครับ พาท่านผู้ชมมาเบิ่งบักบวบเหลี่ยม แต่ว่าบางคนเอิ้นบักบวบเหลี่ยมนะครับ บางคนเอิ้นบักลอย ท่านผู้ชมสังเกตหน่วยมันนะครับ มันสิเป็นลูกบวบ เป็นลูกบวบแต่มันจะเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนะครับ มันสิเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยม บ้านเก่าผมเอิ้นบักลอย แต่ว่ามาเว้าเป็นภาษากลางๆภาษาหลายๆขู่หลายๆคนที่เพิ่น เพิ่นเอิ้นนำกันนี่นะครับ เพิ่นเอิ้นว่าบักบักบักบวบเหลี่ยมนะครับ เพิ่นปลูกไว้อยู่กะเนื้อที่ก็สิประมาณจักสองงานนี่ล่ะนะครับ ก็หลายพอสมควร ก็พอได้เก็บส่งตลาด แต่ว่าหน่วยมันก็จะเป็นหลายกระดอกกระเดียแต่ท่านผู้ชมสังเกตหน่วยมันสิล่ะ หน่วยเนี่ยว่ามันเป็นเกือบทุกข้อเด้ เออนี่เห็นบ่หน่วยน้อยมันออกไปอีก ม้วนหน่วยใหญ่แล้วก็น้อยเข้าน้อยเข้า รูปทรงมันสิเป็นลักษณะหน่วยเหลี่ยมๆลูกกลมๆเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนะครับ สังเกตสังเกตหน่วยมัน ท่านผู้ชมก็เบิ่ง เบิ่งบักบวบเหลี่ยม มันบ้านพี่น้องเอิ้นบักบวบเหลี่ยมคือกันบ่เอิ้นหรือเอิ้นบักลอยหรือเอิ้นหมากหยังนะครับ แต่ละภาคนี่เอิ้นบ่คือกันนะครับ แต่ละภาคแต่ละพื้นที่ แต่ทางอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนี่เอิ้น บักลอยนะครับ แต่ว่าละคนก็เอิ้นบักบวบเหลี่ยมคือเก่าผมก็ คันเว้าในน้ำหมู่ผมก็เอิ้นบักบวบเหลี่ยม แต่ว่าคันเว้าในครอบครัว ผมก็เอิ้นว่า ไปเก็บบักลอยมา ออมใส่ปลามาแกงใส่ปลาเนี่ยทำนองนี้นะนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่น้ำหมู่ส่วนมากแล้วก็หมู่พาเอิ้นบักบวบเหลี่ยมเฮาก็บักบวบเหลี่ยมน้ำหมู่ เออมันก็จังไปเว้าแล้วมันก็จังค่อยไปน้ำหมู่ <laughs> ว่าซั่นแหมหลายอยู่ครับท่านผู้ชมนะครับ หลายอยู่หลายอยู่บักบวบเหลี่ยมก็ได้ มันเป็นหน่วยหลาย เออพาท่านผู้ชมเขามาเบิง มาเบิงในสวนนะครับ มันจังมันจังมันจังแม่น จ๋าแจ้งเนาะมันก็จังแม่นเว้าง่ายๆว่า บ่แม่นเฮาสิเว้าตั้งแต่ปากซื่อๆต้องเห็นรูปภาพพร้อม นี่หน่วยมันนะครับ สังเกตหน่วยมัน ผมจะพยายามเน้นให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งหน่วยมันนำ เพราะว่าหน่วยมันก็เป็นยิกๆงอๆเป็นตามรูปแบบของมันนั่นแหละนะครับ รูปแบบของมันมันก็สิเป็นหน่วยงอๆมายอกมาแยก เป็นหน่วยบ่ค่อยอยากตรง หรือมันก็อาจสิเป็นนำ โรคมันก็บ่จักเนาะ แต่ว่าคันคือ ปกติแล้ว เครือมันขึ้นไปลักษณะนี้หน่วยมันก็ย้อนลงมาลักษณะนี้มันก็ควรสิตรงเลย แต่ว่าผมก็คิดว่ามันก็อาจจะมีเป็นโรคหงิกงอในนิดนึงอยู่ดอก นะครับ มันก็ให้เบิ่งจังซี่ล่ะเนาะ แนวมันก็เป็นหน่วยแนวนี้นะครับ หน่วยมันก็เป็นหน่วยเหลี่ยมๆหน่วยกลมๆหน่วยยาวๆนะครับ ขัดซ้ำเฮาสิไปแกงกิน ในครอบครัวเฮา นะครับแกงกินในครอบครัวเฮานี่สองสามคนสามสี่คนนี่สองสามหน่วยก็ก็กินอิ่มเลยท่านผู้ชม สองสามหน่วยก็กินอิ่มเพราะว่า อยู่ในครอบในครัวเฮานี่มันก็ สิกินหลายปานใดเราไปแกงใส่ก็มีปลาแหน่มีน้ำแหน่มีตอนบัก บวบหอมแหน่ จังซี่ แต่ว่าคันเฮ็ดเป็นอาหารไทยก็ไปผัด ผัดใส่หมูจังซี่ นะครับ เอ่อไปไปเฮ็ดเป็นกะเพราหมู กะเพราบวบจังซี่นะ มันก็แซ่บอยู่เด้นะครับมันก็แซ่บแต่ว่าคันเฮ็ดกินแบบบ้านๆแบบบ้านบ้านผมนะครับเอาไปแกงใส่กบใส่เขียดเอาไปแกงใส่ปูใส่ปลา เอาไปหนึ่งไปหนึ่งใส่ปลาหนึ่งหนึ่งปลาแล้วก็เอาเอาไปแก้มเป็นผัก หรือสิไปลวกแล้วก็กินกับป่นจังซี่ก็ได้คือเก่า ไปลวกแล้วก็กินกับป่น หรือจะไปต้มกินกับป่นจังซี่นะครับ แต่ว่าส่วนมากแล้วเพิ่นสิเน้นไปทั้งแกงทั้งออมนะครับถ้าเป็นบ้าน อาจจะเป็นเป็นเป็นภาคอีสานนะครับเป็นภาคอีสานบ้านผมนะครับทั้งอุบล เพิ่นก็สิเน้นเป็นแกงบักบวบใส่กบแกงบักบวบใส่ปลา หรือไปผัดใส่หมูผัดใส่เนื้อ เออผัดกะเพรา บวบหมู หรือเอาไปเฮ็ดหลายๆอย่างนั่นแหละนะครับมันก็เฮ็ดกินได้หลายๆอย่างหลายๆแนวนะครับเนาะ เออเพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวเฮ็ดกินลางเทื่อตั้งแต่บ้านเดียวกันก็ยังเฮ็ดกินบ่คือกัน หมู่บ้านเดียวกันนี่เฮ็ดกินบ่คือกันก็มีหลายอย่างหลายแนวอยู่เด้นะครับผู้บางครอบครัวนี่บ่เคย บ่เคยกินป่นบ่เคยกินหยังจักเทื่อก็มีบ่เคยกินส้มตำก็มี แต่บางครอบครัวนี่มักส้มตำมักป่นมักแจ่วเป็นจั่งซี้ก็มีนะครับ ที่ผมอยากให้เบิ่งใกล้ๆบ่แม่นย้อนหยังดอกย้อนว่าหน่วยมันผมออนซอนหน่วยมัน ออนซอนหน่วยมันหน่วยมันหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ซ้ำนี่ก็ยังพอแกงแล้วบ่ยังยังอยู่หน่อยหนึงอยู่นะครับยังบ่ทันพอแกงอีกนิดนึง อีกนิดนึงจึงสิพอแกง ประมาณอีกจักสองมื้อเนาะ อีกสองมื้อก็พอแกงท่านผู้ชม นี่หน่วยผมสิเน้นผมสิเน้นให้ส่องให้ท่านผู้ชมได้เห็นหน่วยมัน หน่วยมันนี่ก็งามนะครับหน่วยสมควรพอกินพออยาก แต่ว่าขัดผู้ ผู้คิดอยากผู้หิว ซ้ำนี่มันก็พอกินได้แล้วนะครับ ซ้ำนี่ก็กินได้แล้ว เอาไปปาดเหลี่ยมมันออก บ่จำเป็นสิไปฝานเปลือกมันนะครับปาดแต่เหลี่ยมมันออกนะครับเฮาก็แกงได้เพราะว่าเพราะว่าตัวเป็นเหลี่ยมนี่มันแข็งเลยท่านผู้ชมนะครับ ตัวเป็นเหลี่ยมนี่มันแข็ง ปาดเหลี่ยมมันออกนิดนึง เฮาก็สามารถที่ สามารถที่เอาไปออมใส่กบได้แล้วสามารถจะเอาไปแกงใส่ปลาได้แล้วนะครับ เพราะว่าเฮา เอ่อมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง เอาภาพสวยๆภาพงามๆมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ แต่ว่า ส่วนมากแล้วนี่เพิ่นปลูกไว้เพิ่นก็สิส่งตลาดล่ะนะครับ ตอนแรกนี่ก็คือส่งไปตลาดเจริญศรีจังซี่นะ หรือบางครั้งบางคราว รถจากทั้งอำเอ่อทั้งสี่มุมเมือง เอ่อ ทั้งภาคกลางทั้งตลาดไทยจังซี่ เพิ่นแล่นมาเฮาก็ได้ขายให้เพิ่นมันมีหลายอย่างหลายแนวเด้บ่แม่นว่าสิแล่นมาแต่บักบวบหอมเนาะ เออเพิ่นก็สิมีบัก หยังล่ะ มะระนั่นล่ะนะครับมะระใหญ่ ก็สิมีถั่ว มีเอ่อมะเขือจังซี่มีบวบ มีพริก มีแตง อุ้ยหลายอย่างหลายแนวได้ปลูกไว้ท่านผู้ชมนะครับ เออมันก็บ่แม่นมีแค่นี้เนาะ ขนาดอยู่ข้างกันนี่เป็นสวนข้างกันนี่ก็มีพวกมะระพวกบักเขือพูด เดี๋ยว เดี๋ยวส่องไปทางนั้นให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำ ปลูกไว้สวนข้างๆกันนี่เจ้าเดียวกันเนี่ยท่านผู้ชมถ้าพูดพูดพูดกันเป็นป่าบักเขือมันอยู่ไกลๆ เพราะว่าเจ้าเดียวกันนี่เพิ่นก็ปลูกหลายอย่างหลายแนว นะครับ ปลูกหลายอย่าง แต่ว่าท่านผู้ชม เบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง ให้กับช่องหมอลำเทิง คันผู้ใดหลงเขาบ่เบิ่งแล้วบ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามไว้ เพื่อมีคลิปดีๆมีคลิป เป็นตาเบิ่งจังซี่มันแจ้งเตือนมาเฮาก็สิได้เบิ่งทันทีเนาะลางเทื่อเฮาก็ได้เบิ่งก่อนหมู่ เอ่อเกิดเพิ่น ถ่ายทอดสด ขายสิ่งขายของบางครั้งบางคราวเฮาก็สิได้ ราคาที่เพิ่นกำหนดถูกๆจังซี่นะนะครับจังว่าอยากให้ท่านผู้ชม ได้กดไลค์ไว้กดแชร์ไว้กดกระดิ่งไว้ นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับให้กับช่องหมอลำเทิง ช่องหมอลำเทิงครับดำเนินการโดยพ่อใหญ่เสถียรก้อนคำนะครับหมอลำเทิง มีทั้ง YouTube มีทั้งเล่นคลิปเลี้ยวล่ะนะครับเล่นคลิปเลี้ยวคลิปสตรีม ให้ท่านผู้ชมได้สนุกสนานเอาสำหรับมื้อนี้เอาซ้ำนี้สักก่อนท่านผู้ชมเอาไว้คลิปหน้า พ้อกัน คลิปนี้อยู่ดีมีแห้ง สุขกายสบายใจสุขุสุขคนสวัสดีครับ